กับพระอาจารย์ค่ะ พอดีน้องชวนมาก็เลยได้มา ตัวเองก็ยังปฏิบัติไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ <laughs> แค่นั่งสังเกตความรู้สึกตัว ค่ะ รู้สึกตัวแล้วก็ดู คือ ยังไม่มีความแนวปฏิบัติอะไรที่ ยังตอบไม่ได้นะคะรู้แต่ว่า ดูความรู้สึก
อันนี้ปฏิบัติไม่ของเราไม่ได้นะปฏิบัติแบบนั้นไม่ได้ ถ้าเราไปดูความรู้สึกเนี่ยมันจะ ตอนนี้เราไปติดอยู่ในความสว่างความว่างความเบา
ค่ะ
แต่ไม่เห็นตัวเอง เนี่ยเราไม่เห็นตัวเองแบบว่าเอาตัวเองไปติดอยู่ในความสว่างความว่างความเบาแต่ไม่ได้เห็นตัวเอง ของโยมเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองเนี่ยให้เป็นให้เข้าไปใน ลอกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจ ลอกออกให้หมดจนถึงโครงกระดูกแล้วโครงกระดูกก็เอาไฟเผาให้หมดให้เป็นโครงกระดูกเนี่ยให้เป็นขี้เถ้าธุลีและขี้เถ้าธุลีก็ไม่ให้เหลืออีกก็ เอาไปลอยน้ำไปลอยอังคารไปลอยอากาศให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติไปหมดไม่เหลือตัวตน ต้องไปจนถึงเนี่ยจนถึงไอ้กระดูกเนี่ยก็เป็นขี้เถ้าธุลีเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นผงไปเลยมันไม่ใช่เป็นกระดูกเป็นรูปร่างเหมือนแบบเป็นโครงกระดูกนะ พอถึงกระดูกก็ผ่าเข้าไปในกระดูกอีกเยื่อในกระดูกเลือดในกระดูกเอาไฟเผาแล้วให้เป็นขี้เถ้าธุลีจนไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่าของโยมเนี่ยมัน ไอ้นี่ก็เป็นประโยชน์ที่จะพูดทีเดียวเลย จะว่าขี้เกียจพูดก็เอาต้องพูดเพราะว่า มันมีหลายคนติดตรงนี้เยอะ คือ เมื่อเช้า ก็พูดอยู่เมื่อเช้าแต่ไม่ได้ออกอากาศ ว่าเหนื่อยขี้เกียจพูดให้คนโน้นพูดคนนี้พูดสุดท้ายก็ต้องพูดเองอยู่ดี คือมันอย่างนี้ อย่างโยมเนี่ยเข้าปฏิบัติอย่างที่หลวงตาบอกคนไหนที่หลวงตาบอกยังไงต้องเป็นอย่างนั้นเลย แล้วมาถ้ามันไม่ชัดเจนมันยังไงก็มาแก้กันที่หลัง แต่ถ้าไป มั่วไปเอาของเพื่อนมากินเนี่ยหลวงตาจ่ายยาไปแล้วไปเอายาเพื่อนมากินนะมั่วมากเลย เหมือนคนไข้อะมาแต่ละคนเนี่ยหลวงตาก็ตรวจสอบไปแล้วเป็นเหมือนหมอผู้เชี่ยวชาญน่ะแล้วจ่ายยาไปเฉพาะโรคเฉพาะคนเฉพาะหน้าเฉพาะในขณะปัจจุบันนั้นถ้ากินยาแล้วมีโรคใหม่แทรกซ้อนเข้ามาก็ต้องจ่ายยาใหม่ตรวจใหม่มีโรคแทรกซ้อนก็ต้องจ่ายใหม่ตรวจใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยพอหลวงตาจ่ายยาไปแล้วฟังคนนู้นฟังคนนี้แล้วเสร็จแล้วไปเอายาเข้ามากินเนี่ยเละเทะหมดนะ เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่อง โรคทางใจ ส่วนแพทย์เนี่ยเขารักษาโรคทางกายโรคความเจ็บไข้ได้ป่วยทางกายอันนี้มันคือโรคทางใจนะพุทธเจ้าเนี่ย เป็นสัพพัญญูของเป็นอาจารย์ของจิตแพทย์ ของจิตวิทยาแล้วเป็นที่สุดของที่สุดแล้วท่านพระองค์เป็นสัพพัญญู พวกเราเรียนเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็เป็นลูกศิษย์ของจิตแพทย์จิตเวช เพราะฉะนั้นรักษาโรคทางจิตที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนเราเนี่ยที่ไม่ป่วยทางกายพอหาได้แต่ไม่ป่วยทางใจเนี่ยหาไม่ได้เลยนอกจากพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเท่านั้นที่จะไม่มีโรคทางใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตรวจดูแล้วเช็คตรวจสอบละเอียดแล้วว่ามีโรคทางใจแบบเนี้ย แล้วก็ให้ยาไปแล้วแล้วก็ต้องกินยาแบบนี้เหมือนว่า หมอผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวช หรือจิตแพทย์เนี่ย ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย จบทั้งจิตเวชและจิตแพทย์ จิตเวชเนี่ยคือเขาเรียนกันจนถึงด็อกเตอร์ลูกศิษย์หลวงตาก็มีเนี่ยเพิ่งกลับไปเมื่อวันนี้ด็อกเตอร์พิมพ์เนี่ย ด็อกเตอร์ทางจิตเวช จิตเวชคือให้จ่ายยาไม่ได้ แต่ จบด็อกเตอร์จิตเวชมาจากต่างประเทศ เป็นด็อกเตอร์จิตเวชคือ รักษาคนโรคป่วยทางจิตโดยการให้คำปรึกษาแต่จ่ายยาไม่ได้ แต่จิตแพทย์ก็มาเนี่ยก็มาอยู่บ่อยนะหมอบีนี่จิตแพทย์ก็มาเรียนอยู่ที่นี่ แต่พุทธเจ้าเนี่ย เป็นหมอผู้เชี่ยวชาญทั้งจิตแพทย์และจิตเวชคือจ่ายยาได้ด้วย ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราเปรียบเทียบไม่หมายถึงว่าไปจ่ายยาเม็ดจ่ายยาอะไรให้คือสามารถที่จะจ่ายยาเฉพาะทางให้เลยบอกว่าให้แก้ยังไงทำยังไงผิดมาเนี่ย ดังนั้นจิตเวชกับจิตแพทย์พุทธเจ้าเนี่ยรวมอยู่ ในองค์เดียวกันในองค์ท่านเลย ดังนั้นจิตเวชเนี่ยแต่ตอนนี้เขามาเรียนเนี่ยเขาก็เรียนจิตเวชไปอีกแผนกหนึ่งแล้วก็จิตแพทย์อีกแผนกหนึ่งแล้วจิตเวชกับจิตแพทย์จิตเวชนี่เขาจ่ายยาไม่ได้จิตแพทย์จ่ายยา แต่จิตเวชเนี่ยเป็นที่ปรึกษา ทางให้ ดูแลคนไข้ ทางจิตทางป่วยทางจิต แต่พุทธเจ้าเนี่ยคือ ตรวจสอบละเอียดมากเลยเป็นสัพพัญญูทะลุหมดเลยไม่มีอะไรที่ไม่รู้เรื่องที่ไม่มีอะไรที่ไม่รู้แล้วก็จ่ายยาเลยจ่ายยาไปไม่ใช่ว่า หมายถึงว่าจ่ายยาจริงๆนะคือบอกทางแก้ทางจิตไปเลยเรียกว่าจ่ายยาเปรียบมันจ่ายยาไปเลยกลายเป็นจิตเวชและจิตแพทย์มารวมกัน ที่สุดของสัพพัญญูแล้ว ดังนั้นเวลา หลวงตาชี้ให้เนี่ยคือ ตรวจสอบละเอียดของพวกท่านแล้วปัจจุบันขณะท่านป่วยเป็นโรคตอนนี้ตอนนี้ท่านป่วยทางจิตอย่างนี้ก็จ่ายยาอย่างนี้ท่านนี้ท่านป่วยทางจิตอย่างนี้ก็จ่ายยาอย่างนี้ แต่หลายคนเอายาไปกินมั่วหมด ไปเอายาของเพื่อนมากินแต่ยาที่จ่ายไปไม่กิน มันเลยเละเทะ อย่างนี้อย่างโยม อะไรเมื่อกี้เนี่ย เขาปฏิบัติ จนมันมีความรู้สึกมันทะลุ เข้าไปถึงจะถึงจิตเดิมแล้วมันทะลุไป แต่เขามามั่วตอนปลายเนี่ยมัน เหมือนกับว่าเคยไปเจอจิตเดิม แล้วก็พอไปเจอจิตเดิมแล้วก็อยากได้จิตเดิมจะครอบครองจิตเดิม จะเอาจิตเดิมแท้เนี่ยเป็นของเราให้ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายมันยึดได้จิตเดิมเอง ดังนั้นจึงให้จิตเดิมเนี่ยเป็นผู้ปล่อยวาง ไม่ใช่ตัวเราไปปล่อยวางจิตเดิมเนี่ยมันก็เข้าเป็นธรรมชาติรู้เป็นพุทธะเขาก็จะปล่อยวางไอ้ผู้ที่พยายามไปยึดถือเขาเอง เหมือนนกอะเลยบอกว่าไอ้ผู้ที่พยายามไปยึดถือจิตเดิมเนี่ย มันเปรียบเหมือนนกไอ้จิตเดิมแท้มันเหมือนท้องฟ้าความว่างเปล่าของท้องฟ้า แต่นกมันจะไปครอบครองท้องฟ้ามันจะไปครอบครองได้ไง แต่ของโยมเนี่ย มันยังปฏิบัติเหมือนอย่างนี้ เหมือนโยม เปรียบเทียบ เหมือนอยู่ในศาลาเนี่ยแล้วศาลานี้ว่างเปล่า เปรียบเหมือนศาลานี้ไม่มีคนอยู่ไม่มีอะไรเลยมีโยมอยู่คนเดียวอยู่ในศาลานี้ แล้วก็ เปรียบเหมือนรอบศาลาเนี่ย กั้นไว้ด้วยกระจก กั้นไว้ด้วยกระจกใส แล้วก็มองเห็น แสงสว่างมองเห็นความว่างโล่งไปหมดเลย โยมเนี่ยอยู่ในศาลาแต่โยมอ่อนนะไม่ได้ดูตัวเอง มองผ่านกระจกใส ไปเห็นแสงสว่างข้างนอกที่เป็นเหมือนเวลากลางวันบ่ายๆแล้วก็มองเห็นท้องฟ้ามองเห็นจักรวาลที่ว่างเปล่า แล้วสบายใจ แล้วก็ตัวเองก็ติดอยู่ในห้องกระจกว่าง แต่ไม่ได้มองตัวเองไม่ได้พิจารณาตัวเองแต่เอาตัวเองอะมองผ่าน ความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าแล้วก็สว่างแล้วก็มองทะลุกระจกออกไปข้างนอก แต่ไม่ได้หันมามองตัวเอง มันคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมอิออนเนี่ยต้องมาพิจารณาตัวเองที่เป็นผู้อยู่ในห้องว่าง ไม่สนใจความว่างความสว่างแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งก็ไม่ให้ใส่ใจไม่สนใจเลยสนใจพิจารณาแต่ตัวเองที่อยู่ในห้องว่าง ที่มันให้มันเนี่ยผุพังสลายไปลอกออกให้หมด ให้มันผมขนเล็บฟันหนังนี่เองกระดูกตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจลอกให้มันออกไปหมดเลยให้มันเน่าเปื่อยผุพังอันไหนลอกออกไปหลุดออกไปจากร่างเราให้มันเน่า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 แล้วสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูกเอาโครงกระดูกก็ทำไงก็ได้ผ่ามันออกเอาขวานฟัน เอามีดสับยังไงก็ได้ให้มันแบะออกให้มันเป็นเยื่อในกระดูกเนื้อเลือดในกระดูกเยื่อในกระดูก แล้วก็ เห็นเลือดเห็นน้ำเหลืองในกระดูกเลือดในกระดูกไขมันในกระดูกไม่เหลือเป็นกระดูกเป็นท่อนเลยแล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปไฟเผาหรือทำไงก็ได้ให้มันเป็นขี้ผงธุลีให้ได้ แล้วก็เอาไปลอยอากาศลอยน้ำทิ้งไปลอยอังคารทิ้งไป กลับคืนแล้วก็มาจากดินกลับคืนสู่ดินมาจากเนี่ยกระดูกเนี่ยเท่าไอ้ผงธุลีของกระดูกเนี่ย มันก็เป็นกลับคืนสู่เถ้าธุลีในธรรมชาติจักรวาล แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือตัวเหลือตนไม่เหลืออะไรแล้วก็พิจารณาซ้ำอย่างนั้นอีกซ้ำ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 ต้องต่อเนื่องนะ ถ้าพิจารณาไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันจะตีกลับอีกความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนจะตีกลับ เข้าใจไหมเนี่ย
ค่ะต้องพิจารณา หรือเราต้องคิดปรุงแต่งว่า ตัวนี้ ต้อง
ให้เห็นว่าเราเนี่ยไอ้ร่างกายที่ตัวเนี้ยตัวที่มานั่งพูดไมค์กับหลวงตาเนี่ยที่มานั่งถามธรรมะเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเราร่างกายจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแต่มันพิจารณาเข้าไปจากร่างกายนี่แน่เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูตัวเราเลยเราตัวเราไปมองไปข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
มองโปร่งโล่งเบาสบายมองความว่างเปล่ามองแสงสว่างในจิต แต่ความจริงอ่ะไอ้ตัวผู้มองอ่ะมันยังไม่ได้พิจารณาตัวมันเอง เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจแล้วค่ะ
มันไม่เหมือนกันแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะไปปฏิบัติแบบเลียนแบบกันจะเอานิพพานแบบง่ายๆแล้วมันสุดท้ายติดหมด ติดนิพพานว่างหมด
ค่ะ
สุดท้ายไม่ได้นิพพานจริงหรอกเอาตัวเราไปขังอยู่ในห้องว่างห้องกระจกว่าง แล้วก็มองออกไปข้างนอกมองเห็นว่างเปล่าเวิ้งว่างไพศาลมองแสงเห็นแสงสว่างตอนเหมือนมองเห็นในจิตเป็นแสงสว่างตอนบ่ายๆ แต่สุดท้ายเราไม่ได้มองตัวเราเองเลยสุดท้ายติดแช่ อยู่ในโลกของ เอาตัวเองไปขังไว้ในห้องว่าง
ค่ะก็เคยสงสัยว่า ทำไมข้างในเราไม่ตอบเองถามเองเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ไม่ใช่มันคนละอย่างกันนะเพราะเรายัง
คนละอย่างใช่ไหม
เราไม่ได้มองยังไม่ได้มองตัวเองเลย
ค่ะ
เราตัวเองมองออกไปข้างนอกมองหานิพพานข้างนอกแต่นิพพานมันอยู่ที่ใจอ่ะ แต่เรากลับเอาเราตัวเองไปมองหาความว่างเปล่าข้างนอกแต่เรานิพพานมันอยู่ที่ใจ ใจที่ไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตน มันอยู่ที่นั่น คือมันไม่มีตัวตนใจมันไม่มีตัวจิตตัวใจ มันไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์อะไรแต่เรากลับเอาตัวเราไปมองหานิพพานข้างนอกใจ ไปมองหานิพพานข้างนอกใจ มันก็เลยเหมือนกับว่าไอ้ห้องกระจกในศาลาเนี่ยมันคือใจ แล้วก็เราเอาตัวเราเนี่ยแทนที่จะมองอยู่ในใจคือมีตัวเราอยู่ในใจนั่นแหละเราก็ปล่อยวางตัวเราในใจแต่เรากลับเอาตัวเราไปไว้ในใจ แล้วเราก็มอง ไม่ได้มองตัวเราแต่เรามองออกไปข้างนอกใจ แล้วเราก็มองเห็นแต่ความว่างและสว่างเราก็ว่าตรงนั้นน่ะมันคือนิพพานเราก็จะเอาตัวเราเนี่ยไปหานิพพานแล้วเราก็จะครอบครองแต่เราไม่ได้มองตัวเราเนี่ยที่ไปอยู่ ในความว่างความสว่าง มันก็เลยถ้าอย่างเนี้ย มันก็จะตายฟรี จะตายฟรีเพราะว่าไม่เห็นตัวเองมันจะต้องเห็นตัวเองอ่ะตัวเองอ่ะในห้องว่างไม่สนใจความว่างสว่างเลย ตัวเองที่ฝังอยู่ในห้องว่างเนี่ยแล้วก็พิจารณาตัวเอง ให้มันเป็นธุลีให้ได้ แล้วมันแต่ตอนมัน พิจารณากระดูกให้เป็นขี้เถ้าธุลีเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะยอมลงง่ายๆแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวตนเนี่ย ไม่มีตัวตนมันพิจารณาไงก็มันก็ไปหน่อยมันก็ตื้อๆตันๆแล้วขี้เกียจไม่ชอบแล้วมันก็จะกิเลสมันจะตีกลับ แล้วก็พิจารณาไม่ชอบมันไม่ว่างมันต้องมีงานทำ ขี้เกียจชอบอยู่ว่างๆแล้วกิเลสมันก็ตีกลับอีกพิจารณายังไงก็ไม่ลงแล้วมันก็ตื้อๆตันบอกว่ามันไม่ชอบ มันไม่ชอบ มันว่างหมดเลยมันไม่ชอบพิจารณาไงไม่เห็นอะไรเลย เมื่อเช้าก็เพิ่งจากไปอยู่ 2-3 คนเหมือนกันเพิ่งกลับไปเพิ่งเมื่อเช้าโดนดุมา ว่ายังไม่รู้ตัวเองว่าเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคซึมเศร้า อยู่ติดอยู่ในห้องว่าง เนี่ยแล้วเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อเช้าก็โดนดุไปคนโดนดุไปต้องเซ็ตเลยเมื่อวานเนี้ย ตั้งหลายคน เนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในห้องว่างเหมือนกับเอาตัวมาขังไว้ในห้องกระจกแล้วตัวเองอะมองเห็นแต่ความว่างภายนอกแต่ตัวเองที่อยู่ในห้องกระจกเป็นโรคซึมเศร้า พอหลวงตาพูดแค่นั้นน่ะไอ้โรคซึมเศร้าตีขึ้นมาร้องไห้เป็นร้องไห้เลย เนี่ยเป็นหลายคนเนี่ยนั่งเมื่อเช้าก็มานั่งฟังอยู่ก็โดนเนี่ยเจ้าเนี่ยก็โดนเนี่ย โดนกันหลายคน ก็เป็นแบบเดียวกันคือไม่ได้ดูตัวเองแต่เอาตัวเองไปดูความว่างไปดูแสงสว่าง มันก็เลย สุดท้ายตัวเองก็ติดอยู่ใน safety zone safety zone รู้จักไหมมันไปสร้าง safety zone ไว้ นั้นวิธีแก้ เราก็พิจารณาไอ้ตัวตนที่ติดอยู่ใน safety zone เนี่ย มาให้เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ไปถึงธรรมชาติเดิมที่มันไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอันนั้นนะคือธรรมชาติของนิพพาน เข้าใจไหมนายโยม
เข้าใจแล้วค่ะกราบ นมัสการพระอาจารย์
ถ้าพิจารณาเรื่องกระดูกละเอียดไปเนี่ยมันต้องเป็นผงต้องต่อเนื่องไม่ขาดสายจริงไม่งั้นมันก็จะตื้อๆตันๆแล้วมันไม่เอาแล้วมันไม่เอามันตื้อๆตันๆมันสบายไม่เอาแต่ความจริงอ่ะ หลวงตามาพิจารณาดูเอ้าเขาเอาตัวไปไว้อยู่ในห้องว่าง หลวงตาบอกพิจารณาตัวเอง แต่เขาเอาตัวเองอ่ะ ไปมอง ออกจากใจไป เห็นแต่ความว่างความสว่างความสบาย เลยบอกว่ามองตัวเองไม่เห็น หลวงตาให้พิจารณาบอกมองตัวเองไม่เห็นแต่เขาไม่มองตัวเองเขาเอาตัวเองเหมือนกับตัวเองมาอยู่ ในใจก็เปรียบเหมือนห้องกระจก ที่ในศาลานี่ที่เปรียบเหมือนกั้นห้องกระจกแล้วตัวเองมองเห็นแสงสว่างว่างเปล่าเวิ้งว่างไพศาล แต่ไม่มองตัวเองบอกให้มองพิจารณาตัวเองที่อยู่ในห้องกระจกให้มันผุพังสลายก็ไม่มอง เราหลวงตามาพิจารณาเอ้านี่มันเอาตัวเองไปยืนมองอยู่ในใจแต่มองออกไปข้างนอกอย่างนี้มันก็ไม่เห็นตัวเองแล้วมันไม่ได้ปฏิบัติตามที่สอน
ค่ะ
มันเนี่ย โยมมีงอนมาก็ดีมากนะมันจะมาเติมเต็มของพวกที่ปฏิบัติแล้วไม่ยอมฟัง แล้วก็ ฟังหลวงตาเนี่ยฟังจบแล้วเอาไป 5% เอาไปประกอบการพิจารณาเฉยแต่ปฏิบัติ เอาตัวเองไปมองผ่านห้องกระจกของใจไปเอาความเวิ้งว่างว่างเปล่าเวิ้งสว่าง แล้วเอาคำสอนหลวงตาไปประกอบนิดหน่อยเพื่อให้ถึงธาตุรู้เอา 5% ไป เพื่อเอาตรงส่วนที่เป็นธาตุรู้ไป แต่ที่ปฏิบัติทั้งหมดไม่เอาไป เหตุผลที่ให้ทั้งหมดไม่ฟัง ก็มันก็โยมมาเนี่ยจะมาเติมเต็มตรงนี้ที่ว่าหลายคนดื้อเหมือนกัน ดื้อแบบนี้ถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า หลวงตาสอนให้เหตุผลทุกคนให้เหตุผลทุกอย่างแต่เขาจะไม่ฟังเขาจะเอาตามใจตัวเอง